ดื่มธัญญาหารเนสวีต้า
เธอเคียงข้าง
ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
เป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่าง
วันนี้เสนอตอน ฉันมันแย่ตรงไหน
เอ้าไอติม เอ้า เป็นไรเนี่ย ไอติม เป็นไรเนี่ยอื้อหือกินแบบนี้แล้วจะผอมสู้คนอื่นเขาได้ไหมเนี่ย มันก็ตกรอบเดอะกาแล็กซี่หรอก
นี่ยั่วโมโหเหรอคะ
พี่ไม่ได้ยั่ว ถ้ายั่ว มันต้องแบบนี้ ไม่ขำแฮะ คือพี่ก็แค่อยากให้ไอติมมาเข้ารอบไปลึกๆ ขืนตกรอบไปเสียใจแย่เลย เอ้า พี่พูดอะไรผิดเหรอ
ไอติมตกรอบเดอะกาแล็กซี่แล้วค่ะ
แหม พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย อย่างไอติมนี่นะตกรอบ
ใช่ คนอย่างไอติมนี่แหละตกรอบ
จริงเหรอ
พูดเล่นมั้งคะ
อ่ะเห็นไหมนั่นไง หลอกซะพี่เชื่อเลย
พูดจริงค่ะ
เขารู้กันทั้งคอนโดแล้วว่าเมื่อคืนไอติมตกรอบ คุณไม่ได้ดูเหรอ
ถ้าได้ดูผมจะปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มขนาดนั้นเหรอคุณ นี่จะทำยังไงให้ติมสบายใจดีอะ
ผมจะไปตรวจสอบที่มาของคะแนน ว่าโปร่งใสจริงหรือเปล่า
เห็นด้วยค่ะเอ่อแต่ว่าจะไปตรวจสอบที่ไหนอะคะ
ไม่รู้สิครับ อ๋อ ต้องแฮ็กเข้าไปที่ระบบคอมของรายการครับ
ไม่ได้ นี่ถ้าโดนจับไปแย่เลย เขาสามารถจะตรวจคนแฮ็กได้จากรหัสของคอมพิวเตอร์ที่ใช้
นั่นนะสิ ผมขอใช้คอมพี่ได้ไหมครับ
เฮ้ย
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เป็นว่าเรามาคิดกันดีกว่าว่าจะปฏิบัติตัวกับไอติมยังไงดี
ผมจะปลอบใจคุณไอติมเองครับ ผมจะพาคุณไอติมไปประกวดอย่างอื่นแทน ตอนนี้มีการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อประชาธิปไตยเต็มใบอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อย่าเลยค่ะ ตกรอบอีกชัวร์
เราต้องทำตัวให้ปกติที่สุด ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ แล้วก็ห้ามพูดถึงเรื่องประกวด
ทำไมล่ะ
ก็ อุ้ย
อ้าวไอติม สบายดีไหม
รู้แล้วยังจะถามอีกเหรอคะ กาแฟเย็นแก้วหนึ่งหวานหวานๆเค้กช็อกโกแลตด้วย
วันนี้พี่ไอติมดูสดใสจังเลยนะคะ
ประชดเหรอ
เมื่อคืนผมดูการประกวดด้วยครับ ตอนผู้แข่งขันเนี่ยยืนเรียงคุณไอติมเด่นสุดเลยนะครับ
เด่นสิ ถูกเรียกซะไปยืนปากหลุมดำซะขนาดนั้นอะฉันมันแย่ ฉันแพ้คนอื่น
ฉันว่าพวกเราถอยกันก่อนดีกว่านะ ดูท่าอย่างเงี้ย ยิ่งพูดแล้วยิ่งแย่ลงอะ
อ้าว อ้าว ไงไงไงตกรอบมากินแหลกกันนะ โอ้โห หมดสวยเลยเนี่ยกาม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 เฮ้กินนี่ดีกว่า รสชาติใหม่ ไส้กรอกข้าวผัดไก่โหระพาอ่าอ่าอ่าไงอร่อยกว่านี้ตั้งเยอะ ครบคุณค่า ทั้งข้าวกล้อง เนื้อไก่ใบโหระพา แถมยังหอมเป็นเอกลักษณ์ ฟรีสำหรับคนที่ตกรอบไอ้คริสไอ้คริสอะเอ้าพี่ นี่ พี่ได้ดูเมื่อคืนป่ะ นี่รู้ยังว่าไอติมมาตกรอบ โอ้โห
คริสมานี่หน่อย มีอะไรจะคุยด้วยอะ
อะ อะไร
จะบอกว่าอย่าพูดเรื่องคุณไอติมตกรอบครับ
ฮะกล้วยติม hurt เหรอ โอ้โหรุ่นนี้เขาไม่ hurt กันแล้วครับ ตกรอบมาไม่รู้กี่เวทีแล้ว ชินชินนะใช่ป่ะ สงสัยจะไม่ใช่อะ ไม่บอกเลยอะ
ที่จะเด็ด
โอ้ตะละแม่จันทรา
น้อง
นี่ตะละแม่จันทรา โปรดรอข้าอยู่ที่นี่สักครู่ ข้าจะไปเปิดทวารา แล้วอีกสักครู่ข้าก็จะกลับมา
ไปไวๆเนอะ
จะเอ๋งจะเอ๋งโอ้ยโอ้โหโอ้วอย่าได้ตกพระทัยไปเลยน้องมังตรา ข้าจะเด็ดเอง
ส่วนนี้น้องจันทราไงคะ
จะเล่นอะไรทำไมถึงไม่บอกกันก่อน
ว้า
เอ้า ไม่รับมุกเลย เนี่ยกำลังซ้อมบทละครให้ เขาเล่นเป็นเจเด็ดเรื่องผู้ชนะสิบทิศ เป็นละครของสมาคมศิษย์เก่า หาเงินสร้างตึกเรียนใหม่ไงคะ
คณะเราเหรอ ทำไมเขาไม่ให้ฉันเล่นน่ะ
เอ้า ก็พี่เอกเขารับเล่นแล้วไงคะ
เป็นไปไม่ได้ สมัยเรียนฉันดังกว่าแกตั้งเยอะ ยัดเงินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี ไม่มี เขาจะให้ตังค์ฉันด้วยซ้ำแต่ว่าฉันไม่เอา ขอบริจาคให้คณะไป
อืม
ฉันจะโทรไปถามความจริงจากสมาคม
เฮ้ย
แกนี่พูดอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอะ
เอ้า ได้ข่าวพี่ก็พูดแทงใจดำเหมือนกันนี่
โอ้ยอย่าเพิ่งเถียงกันเลย มาช่วยกันหาทางแก้ก่อนดีกว่า
คิดออกแล้วครับอืมชวนคุณไอติมไปดูหนังอืมเรื่องนกพิราบฟื้นแล้ว
นี่เรากำลังทำให้ไอติมอารมณ์ดีไม่ใช่อารมณ์เสีย
ถ้างั้นก็ให้ไปเที่ยวกับพี่กวินสิคะ
เออ
เฮ้ย ไม่เอา
เสียสละหน่อย
ฉันกลัวไอติมเขาจะเสียหาย
เออ รู้แล้ว เล่นตลกคาเฟ่
ไม่เอา ฉันเล่นไม่เป็น
แต่ว่าถ้าเกิดพี่กวินเล่นเนี่ย พี่ไอติมเขาต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
อืม
ไม่
ช่วยกันเล่นทุกคนเลยนะคะ
ไม่เด็ดขาด
งั้นไปเที่ยวกับพี่
เล่นตลกก็ได้
อาจารย์สมรศรี confirm เองเลยนะว่า เลือกจากความเหมาะสม
ไม่จริงอะแกทำอะไรได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันน่ะ
แน่ใจเหรอ อย่างแรกเลยนะ การจะเล่นละครได้เนี่ย มันต้องแสดงดีทั้งฉากรักและฉากรบ
เสด็จพี่จะเด็ด คิดอย่างไรกับน้องจันทราหรือ
พี่รักจันทราด้วยใจพัก แต่รักกุสุมาด้วยใจปอง นี่เล่นแบบเนี้ยนี่เล่นได้ป่ะเล่นได้ป่ะ
โอ้โห มันจะไปยากอะไรวะ พี่รักจันทราด้วยใจพัก พี่รักกุสุมาด้วยใจปอง
อ๋อเนี่ยเอาบทบทบทแบบนี้เลย อ่ะ ไหนลองแสดงดิ
ก็แสดงแล้วไง
แสดงแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยฉันก็นึกว่าแกทบทวนบทโอ้ยอะต่อไปดีกว่าอะต่อไปเป็นฉากรบนะ ฉากรบนะ การศึกเมืองแปรครั้งนี้สำคัญยิ่งนัก ขอให้พวกเจ้าทุกคนจงระวังตัวไว้ให้ดี
โอ้ยโอ้ยกระจอกเอ้ย เล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วแหม่ตุ้เหลงตุ้งเต็ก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 เป็นไงเนี่ย เป็นไง เป็นไง เห็นไหม เป็นไง เธอ มีอะไรอีกไหม
มีร้องเพลงไง ร้องเพลงไงอ้าวอืมฟ้าลุ่มอิราวดี คืนนี้มีแต่ดาวแจ่มแสงแวววาวอืมเด่นอาคราวสว่างสวัย
ฟ้า
เฮ้ย
ลุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย
อิราวดี คืนนี้มีแต่ดาว
พี่ละฮะพี่ละฮะ
แจมแสงอะไร
โทษค่ะ จะเด็ดเป็นพม่าค่ะ ไม่ใช่มอญไม่ได้
เด็ดเป็นพม่าไม่ใช่มอญ